ฟังแล้วก็ทำให้ยิ่งมั่นใจว่าหวายมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีลูกค้าท่านหนึ่งเข้ามาที่ร้าน เขามาเล่าให้ฟังว่าได้เก้าอี้หวายตัวหนึ่งจากคุณแม่สมัยยังเรียนมหาวิทยาลัยนะ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะแล้วลูกค้าก็พูดด้วยรอยยิ้มนิดๆว่าแม้มันจะไม่ได้ใหม่ แต่มันก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เลย เพราะว่าข้อดีของเฟอร์นิเจอร์หวายนะคะ
You can ask the flowers.
ก็ คือแข็งแรงทนทานจริงๆค่ะ
I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby,
ใช้ได้ นานเป็น 10 ปีเลย ที่ สำคัญน้ำหนักก็เบา เคลื่อนย้ายก็ง่ายค่ะ ดีไซน์ก็สามารถเข้าได้กับทั้งบ้าน
I'm so in love with you.
ที่เป็นสไตล์โมเดิร์นแล้วก็วินเทจ และที่สำคัญมันมีกลิ่นไอความอบอุ่นที่ เฟอร์นิเจอร์แบบอื่นให้ไม่ได้
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby, I'm so in love with
การได้ดูแลเฟอร์นิเจอร์หวายสักชิ้นหนึ่งมันก็เหมือนได้ดูแลของที่ มีคุณค่าเราเลยตั้งใจที่จะคัดหวายที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดจากช่าง
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby,
ฝีมือปานีตและนั่นล่ะ ค่ะคือเหตุผลที่พวกเราภูมิใจที่อยากจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์หวายของบ้านหวายคลอง9 ไม่ได้ขายแค่ความสวยค่ะ
I'm so in love with you.
แต่ขายความทรงจำดีๆที่จะอยู่กับคุณไปอีกนาน
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds.